วันนี้มีความสุขมาก
ฮะ
รอมาเจอเลย
เพราะอะไร
อะ
รู้เลยเวลาที่ดีดเนี่ยแขกรับเชิญต้องเป็นผู้หญิงแน่ๆ
ไม่ใช่ผู้หญิงนะชื่อเหมือนกับแฟนเขาด้วย
อะ
หรอ มันมีความคล้ายเบาๆมีความคล้ายเบาๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอย่างอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่ว่าชื่อใกล้แฟนผมนะ
เออ
ขอพาเขามาเลยดีกว่าเชิญเลย
อุ้ยตายแล้ว
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้อง
น้องพริม
น้องพรีมพริมหรือพริม
น้องพริม
ค่ะ
พริมใช่ไหมลูก
ทำไมไม่พิมพ์ไปเลย
พริมค่ะพริม
อ๋อพริมพริมพริม
อะพริมพริมมันคืออะไร
พอรออีมอพริมค่ะ
มันมาจากไหนอะพริม
อืม
อืมไม่ทราบเหมือนกัน
มีมีรอเรือใช่ไหม
มีรอเรือค่ะ
แฟนเขาชื่อพิมพ์ไม่มีรอเรือ
เออ
อีกไม่กี่เดือนแต่งงาน ปีหน้ามี plan ว่าจะแต่งงานนะ
เราเล่นเราเล่น ครับผมโอเค อ่านสัมภาษณ์กันเลยน้องพริมจากละครเรื่องอะไรครับ
น้องพริมจากละครเรื่อง
บ้านนี้ผีไม่ปอบค่ะ
อ่า
อื ม
อุ้ยกำลัง on air อยู่ทางช่องสาม่เลย
ใช
ใช่แล้ว
กำลังโด่งดังเลยนะตอนนี้
ถูกต้องเรื่องเรื่องราวในบ้านนี้รับบทอะไรยังไงคะคุณ
จริงนะฮะ
เอ่อพิมรับบทเป็นเฟิร์นแล้วก็พี่กุลค่ะเล่นเป็นสองตัว
ต้องมาเล่นเป็นสอง character อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็เฟิร์นเป็นเด็กต่างจังหวัดธรรมดาแบบเฮี้ยวๆซนๆคล้ายๆเด็กผู้ชายหน่อย
ครับ
อืม
ทำได้ทุกอย่างเลยซ่อมเอ่อซ่อมจักรยานซ่อมรถซ่อมไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ส่วนตัวพี่กุลเนี่ยเป็นบรรพบุรุษของตัวเฟิร์นอีกทีนึง
อืมเป็นแบบสองยุค
คือเล่นเป็นสองยุค
ค่ะเล่นเป็นผีเลยค่ะเล่นเป็นผี
อืม
อ๋อ
บรรพบุรุษที่เอ่อรักษาสมบัติเพื่อรอวันที่ทายาทบุญถึงจะมารับไปค่ะ
ผีอย่างนี้ใครจะไปกลัว
อืม
จริงในเรื่องต้องแต่งหน้าแบบเอฟเฟกต์ป่ะ
เออใส่ขนาดนี้
ไม่ค่ะผีสวยค่ะ
ผี
เอาไม่ผีแบบสวยๆไง
ทรงนี้เลยทรงนี้เลยมาดีๆ
ในเรื่องนี้เล่นกับอาร์ตประสุทธิ์ด้วยอาร์ตประสุทธิ์ด้วยเป็นครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็แน่นค่ะ
เล่น
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรนั่นคะ
กล้ามแน่นกล้ามแน่น
ทำไมเขาแน่นจังเลยอะเนาะ
พี่เขาเถอะ
เวลาเขาอยู่ในกองนี่เขาวิดพื้นมา
โอ้พี่เขาไม่ค่อยใส่เสื้ออยู่กองหาไม่ค่อยเจอ
โอ้ย
อยากจะเล่นบ้านนี้ผีไม่ปอบเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอากาศร้อนอากาศร้อนอยากจะเล่นมากเลยอ่ะเออบ้านนี้
มันต้องมีบ้างอากาศร้อน
ได้ข่าวว่าโดนอาร์ตแกล้งตลอดเวลา
ผีปอบอ่ะเออ ทำไมอาร์ตแกล้งอะไรบ้าง
ค่ะใช่จริงๆพี่อาร์ตชอบแหย่เด็กในกองโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้
ตี
โอ
ย
เลยนะอาร์ตเนี่ยชอบแกล้งเด็กผู้หญิง
้พี่อาร์ตพี่อาร์ต เห็นว่าต้องมีแบบฉากโดนพี่อาร์ตเนี่ยโยนอุ้มลงน้ำด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
นี่บทหนักมากเลยเนี่ยไม่หลายอย่างเลยเนี่ย
จริง เล่นเองป่ะเล่นเองป่ะ
เล่นเองหมดค่ะ
โอ้ยทำไง save ตัวเองไงมันก็ต้องเจ็บสิลูก
ใช่ อ๋อหนูโดนทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะโยนลงน้ำเลยนะคะ
สมบุกสมบันหญิงแกร่งหญิงแกร่ง
ใช่ใช่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้บทสบายๆในแอร์อะไรอย่างเงี้ย
ติดตามนะฮะ
อะ
ละครเรื่องนี้นะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เวลากี่โมงฮะ
ฮะ
หกโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
ดีมากค่ะหมดเวลาในเบรกนี้แล้วค่ะ
ฮะ เดี๋ยวแค่ปิดเบรกก็แบบเราเนี่ย
คุณคะเหมือนพริตตี้
อยากอยากเป็นเบตตี้อยู่อย่างงี้
เหมือนพริตตี้สนามมวยนะ
ใช่ อะไรด้วยล่ะ แล้วบอกจะเบา
ติดตามละครเรื่องนี้นะฮะ
อ่า
ช่วงหน้านะฮะจะมาคุยกันต่อนะฮะ
โอเคฮะโอเคฮะ
แปลกสอนแปลกสอน
สุนัข
แล้วเดี๋ยวเจอกันเอ้ายังไม่ได้รับปริญญาแต่ทำไมมีรูปรับปริญญาแล้ววะเนี่ยเรามี
แปลกสอน
ไหนคะ
รูปรับ
ปริญญาใจหรือเปล่า
ปริญญาเนี่ย
เอ้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช
เอาทำไมมีรูปรับปริญญาแล้ววะ
่
อ๋อไม่ใช่พริมรับเป็นใครรับอ่ะ
นะ
มองไม่เห็น
ไม่ใครรับอ่ะ
น้องชายเขา
ส่งมาให้ฉันสิ
อ่าลองไปดูซิ
ขุดหลุมฝังตัวเองตรงนี้เลย
อ่าแล้วตอนนี้เรามาพาไปคุณผู้ชมไปย้อนอดีตกันดีกว่า
ครับผม
อืม
น้องพริมนี่สมัยก่อนเขาก่อนเข้าวงการมาเป็นนางเอกเขาเป็นนักร้องมาก่อน
โอ้
บอยแบนด์นะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอยแบนด์ผู้ชายล้วนเออบอย
เอาไม่ใช่บอยแกกรุ๊ป
แบนด์ผู้ชายล้วน
girl group girl group ป่ะเป็น girl group หรือเป็นนักร้องเดี่ยวหรืออะไรไง
แค่แค่เซ็นสัญญาใช่ไหมฮะตอนนั้น
เออค่ะก็ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่
อ่
เป็นเป็นศิ
ได้ออก
า
ลปินฝึกหัดอะไร
เกือบจะเริ่มต้นในการร้องเพลงไปแล้ว
ศิลปินฝึกหัด เอองั้นลองให้เราฟังหน่อยเป็นเพลงประกอบละคร
เออ
ค่ะเพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครของเรื่องลูกสาวพ่อมดนะคะ
ครับ
อืม
อึดอัดใจเหลือเกินที่ทำมากมายเธออย่างวันนี้ ทั้งที่ความเป็นจริง
จริง
คำว่ารักมันล้นใจอยากจะมีสักวันที่มันกล้าพอทำให้เธอรู้ ฉันรักเธอแค่ไหน แต่ต้องทำเป็นคนที่มันไม่รักเธอ
คนร้องไว้เท่าไหร่นะอีกคนเล่นเนี่ยน่ากลัวมาก
สุดยอด
ถลายลงมาเคลิ้มเหรอเคลิ้มจะมีโอกาสได้มาร้องเพลงอีกไหมทำอัลบั้มหรือว่าผันตัวเป็นนางเอกแล้วก็
เสียงเพราะเสียงเพราะ ก็ร้องเพลงละครก็ได้เหมือนกันนะอย่างเงี้ยไป
เออ
ใช่ค่ะจริงๆพอมาอยู่ช่องสามแล้วกลับได้ร้องเพลงมากกว่า
เรื่อย เยอะขึ้น
เออเออเออ
ใช่มากกว่าที่เคย
ก็ได้ร้องเพลงประกอบละคร
ใช่ค่ะแล้วที่ช่องสามเขาก็มีเหมือน
มีช่องสามสัญจรด้วยไง
ใช่มี Power Tree Channel เอ่อ Channel three Power Team ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วไม่ได้มาเล่นละครที่ช่องสามได้ไงฮะ
เอ่อคืออย่างนี้ค่ะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเขาลง ไอ จี พิมพ์ค่ะแต่ว่าเขาว่าอยู่ช่องสามอยู่แล้วพราวฟ้ากรัญชิดาค่ะเขาก็ลงลงรูปคู่น้องพิมพ์แล้วก็มีเอ่อพี่ที่ช่องสามนะคะเขาติดต่อมาผ่านเพื่อนว่าเออลองเก็บเข้ามาเก็บโปรไฟล์หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่า เออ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  อุ้ยดีเลยเนาะขอบคุณเพื่อนคนนั้นนะ
ใช่
เลี้ยงข้าวเขาไหมเลี้ยงข้าวเขาไหม
โอ้เลี้ยงเลี้ยงตลอด
ตอนนี้ต้องเลี้ยงเพื่อนแล้วต้องเลี้ยงเพื่อนแล้ว
ตายแล้วเห็นไหมคนแต่จริงๆแล้วคนเราที่จะไปดวงเข้าสู่วงการบันเทิงนี่เห็นป่ะมันด้วยความบังเอิญจริงๆ
ครับ จังหวะมันเป็นจังหวะ
อืมละครละครเรื่องแรกที่เล่นพริมเล่นอะไรบท
จังหวะจริง
ผู้ดีอีสานค่ะ
และรับบทเป็นยังไง
รับบทเป็นเอ่อนางเอกเนี่ยปลอมตัวเป็นผู้ชายค่ะ
อืม
อืม
เพื่อที่จะมาสืบหาความจริงให้ช่วยช่วยเหลือพ่อที่เป็นเอ่อนายอำเภออะค่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มาอยู่กับนายอำเภอที่เป็นพระเอกค่ะใช่เราก็ปลอมตัวเพราะว่าไม่อยากให้ใครจำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อมาสืบหาความจริงว่า
อืม เออ ครับ อืม
ใครเป็นคนกลั่นแกล้งพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องแรกนี่ทำงานกับค่ายเลยนะครับ
เอออยู่มาค่ะ
อยู่มาเลย
อ๋อ
ค่ะ
เห็นบอกว่าคือถ่ายละครหนักมากถึงขั้นต้อง drop เรียนเลย
ครับ
ใช่ค่ะ drop ไปสามเดือนเลยเพราะว่า
โอ้
อืม
อาจจะเป็นด้วยเพราะ
เอาก็แค่เทอมเดียวนะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะเรื่องแรกด้วยแล้วก็มันต้องมีการปรับอะไรค่อนข้างเยอะต้องมีไปเรียน
อืม
acting ต้องแบบปรับทัศนคติในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และ
อืม
ใช่
อยู่มา action โหดด้วยไง
อืม
อืม
ใช่ไหมเต็ม
อืมอืม
ใช่
ที่เลย
หลังจากนั้นก็มีเรื่องที่สองนะฮะ
ครับ
เออ
เรื่องนั้นก็คือ
ลูกสาวพ่อมด
เออ
เล่นกับพี่หมอกล้องเล่นกับพี่หมอกล้องค่ะ
โอ้ย เออเล่นกับหมอกล้องเป็นไงบ้างเออหมอกล้อง
โอ้
กลั่นแกล้งเรามา
เหนื่อยเลยอะ
ใช่ไหมอืม
แต่ว่าแบบต้องฟิตค่ะเล่นกับพี่หมอกล้องต้องฟิตนิดนึงนอกจากเขาจะหลอกเราด้วยคำพูดแล้วการกระทำเขาก็ยังหลอกลวงเราด้วย
ทำไมฮะ
มาเมาซีเมาซีเขามีอะไรแสบๆในกองบ้าง
อุ้ยเยอะเขาชอบแกล้งแกล้งทุกคนแกล้งยังพ่วงกับเลยค่ะ
อืม นี่ไง
โอ้
เขามารายการเราเขายังแกล้งพวกเราเลย
ใช่
โอ้
หน้าตาเขาดูเป็นคนดีเนอะ
ไม่มีใครสู้เขาได้เลยเหรอหมอกล้องเนี่ย ไม่มีใครหลอกเขาได้เลยเหรอ
เวลาเวลาที่โดนเขาด่าเนี่ยโอ้ยแต่ละเราหลอกไปอยู่มากเลยอ่ะเออ
แทบจะแทรกแผ่นดินกันเลยทีเดียว
ยอมยอมค่ะพระเอกคนนี้ยอม
อ่ะแล้วตอนนี้เราจะมีละครอะไรให้ได้ชมอีกบ้างครับ
ตอนนี้ที่กำลัง on air อยู่มีบ้านนี้ผีไม่ปอบค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ที่ถ่ายทำจบไปแล้วมีดอกไม้ใต้เมฆแล้วก็ท่านชายกำมะลอค่ะ
อ่าอ่าแล้วถ่ายทำอะไรอยู่อีก
อืม
เออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คลื่นชีวิตค่ะ
เพื่อชีวิต
อืม
ละครที่ฉันเล่นกับยาย่าและน้องพริมแล้วก็หมากปริญนะฮะ
คิวละครน้องนี่ยาวไปจนถึงปีหน้าเลยนะเขาบอกโอ้ยาวเยอะๆต่อต่อต่อกันไปเลยอ่ะ
ขนาดนั้นเลย ดีใจไหมดีใจไหมดีใจไหม
โอ
ดีใจค่ะดีใจจริงๆก็ดีใจค่ะเพราะว่าเรามาตรงนี้ด้วยความที่เราไม่ได้
้
เคยฝันมาก่อนว่าอยากจะมาเป็นนักแสดงแล้วก็มันมันจับพลัดจับผลูได้มาทำแล้วเราก็เริ่มสนุกแล้วก็มีความสุขกับการทำงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดีใจที่ทางช่องเขาให้โอกาสเราค่ะ
อืม เออ อืม
เนาะ
ใช่
ด้วยความที่น้องพริมมีวินัยด้วยแหละแล้วก็สามารถที่มีความสามารถในการแสดง
เออ เออ
ขอให้น้องมีงานตลอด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 นะฮะ
<laughs>
คำถามพริมเบามากเพราะฉะนั้นอยากจะมีคำถามแรง
ครับผม อุ๊ยแรงๆต้องช่วงหน้าหรือเปล่า
โอ้
ๆช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามี gift set จาก KitKat นะฮะคิดจะพักคิดถึง KitKat มอบให้กับน้องพริมด้วยฮะ
เย้
อีบอส
อะไร
รุนแรง
เจ็บเข่าไปหมดเลย เดี๋ยวถือให้ก่อนเดี๋ยวถือให้ก่อน
อ่
นะ
ฉันได้ยิน
า
ครับผม
เสียงกระดูกเธอลั่นนะโบ
ใช่ใช่หัวเข่าผมเอง
ช่วงหน้าช่วงนี้เฟซมีมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมด้วย
อ่า
เดี๋ยวตอนนี้เราไปพักเรียนภาษาอังกฤษกันสั้นๆแป๊บหนึ่งคิดจะพักคิดถึงคิดแคทแล้วก็พักเรียนภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกัน
เชิญค่ะ
ฟูเฟียฟอย เวลาไปจองห้องในโรงแรมนะครับวิธีการจองห้องนะครับ single room นะครับก็คือห้องเตียงเล็กนะครับเป็นเตียงเดี่ยว twin room นะครับคือห้องเตียงคู่นะครับมีอยู่สองเตียง double bed นะครับเป็นห้องที่มีเตียงใหญ่ขึ้นมาพิเศษนะครับส่วนพิเศษจริงๆคือห้อง suite นะครับซึ่งเป็นห้องที่มีห้องพักแล้วก็มีห้องรับแขกในตัวด้วยนะครับบางคนก็ออกเสียงว่าสูตรจริงๆไม่ได้อ่านว่าสูตรนะครับอ่านว่า suite
เบรกนี้ต้องเรียกว่ารู้จักตัวตนกันสักนิดนึง
เอออันนี้แบบขุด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 ไปในหัวใจเลยอ่ะ
อิจฉาเขาว่าพูดเลย
ถามเลยดีกว่า
กำลังจะมีข่าวดี
เฮ้ยจริงเหรอ
ข่าวดีที่ว่านั้นคือข่าวอะไร
งงเลย
รับปริญญาไง
อ๋อค่ะเดือนธันวานู่นเลยค่ะ
จบจากที่ไหนมาสิตกใจนะคิดว่าข่าวดีเรื่องแต่งงาน
งานเสียเลย
คิดอยู่อย่างเดียวจะแต่งงานหรือเปล่า
เอ๊ะจะแต่งงานปะวะเออเขาขอได้วะเออ
จบด้านไหนจบพริมจบด้านไหนมา
เออ
บริหารธุรกิจการโรงแรมค่ะมหาลัยศิลปากรนานาชาติค่ะ
ที่ โอ้ยเก่งเก่ง
ไม่เดี๋ยว
ไม่ได้จบใบเดียวนะจบสองปริญญานะคน
เออ
เหรอ
นี้
ใช่ค่ะ
เรียนไงต้องสองปริญญาค่ะ
เออเรียนปริญญาเดียวยังแค่ห้าปีเลยนะ
เออ
นี่คนนี้ค่ะสิบสองปีค่ะคุณ
เออปริญญาเดียว
เรียนหมอ
ทำไมไม่เรียน
เรียนไม่ก็มันจะเรียนหมอเรียนการโรงแรมเหมือนกันการโรงแรมแต่พี่
ไม่ใช่
drop ไปแปดปีเท่านั้นเอง
อ่า
อ๋อ
เป็นผมไม่กลับมาเรียนแล้วนะ
จะเป็นคนรักเรียนค่ะ
เยี่ยมครับ
ยังไงฮะอีกใบหนึ่งคืออะไรฮะ
ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นโปรแกรมของที่ทางมหาลัยเขาโคกับมหาลัยที่ฝรั่งเศสก็คือวาแตลค่ะ
อ่าอ่า
ซึ่งจบมาเนี่ยเราก็จะได้ปริญญาสองใบทันทีเลยจากรับจากศิลปากรใบหนึ่งจากมหาวิทยาลัยของวาแตลใบหนึ่งค่ะ
เออเออ อ๋อ
โอ้ดีเลยอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อุ้ยแล้วต้องเรียนการโรงแรมมาไปไปฝึกงานยังไงอะที่ไหนอะ
เก่ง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 
เอ่อเขาหลักสูตรอย่างนี้ค่ะเรียนสี่ปีแต่ว่าไม่มีปิดเทอมเลยเพราะว่าระหว่างปิดเทอมเนี่ยเราต้องไปฝึกงานตลอด
อืม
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 รวมๆแล้วเรียนสี่ปีคือได้ฝึกงานสองปี
โอ้โ
อ๋
ค่ะ
ห
อ
แล้วก็ในโปรแกรมต้องมีไปเอ่อฝึกที่ต่างประเทศด้วย
ฝรั่งเศสป่ะฮะ
เออ
เอ่อพิมพ์เลือกไปประเทศจีนค่ะ
อืม
อ๋อ
ใช่
อ๋อไปฝึกที่ที่จีน
ไปจีนเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าคุณพ่ออยู่ที่นั่นค่ะ
อ๋
อ๋อ
ค่ะคุณพ่อไปทำงานอยู่ที่นู่นก็เลย
อ
ถือโอกาสไปอยู่กับเขาด้วยอะไรเงี้ยไม่ต้องไปอยู่หอพักอะไรเงี้ย
เออดีเดี๋ยวได้อยู่ใกล้พ่อด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจบเนี่ยเอ้ายังไม่ได้รับปริญญาแต่ทำไมมีรูปรับปริญญาแล้ววะเนี่ยเรามีรูปรับ
ไหนคะ
ปริญญาใจหรือเปล่า
ปริญญาเนี่ย
เอ้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช
อ๋อทำไมมีรูปรับปริญญาแล้ววะ
่
อ๋อไม่ใช่พริมรับเป็นใครรับอ่ะไม่ใครรับอ่ะ
ฉันมองไม่เห็นส่งมาให้ฉันสิ
น้องชายเขา
อ่ะลองไปดูซิอ่ะ
ฉันมองไม่เห็น
อ่ะลองแบ่งกันไปดูลองแบ่งกันไปดูเนี่ยคนนี้รับปริญญาแล้วอืม
หุยอร่อยด้วยอ่ะ
โอ๊ยจะรู้จัก
ขนม
อ่ะ
ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวรู้จักได้ไงเจ๊รู้จักได้ไง
โอ้ย
ขุดหลุมฝังตัวเองตรงนี้เลย
ขึ้นมาก่อน
เป็นเพื่อนสนิท
ค่ะค่ะ
เพื่อนสนิทเรา
ใช่ไหมเป็นเพื่อนสนิท
เข้าไป follow ดีกว่า
ใช่ค่ะ
คนนี้คือใครอ่ะ
ช่างภาพส่วนตัวค่ะ
อ่า
เออรู้จักกับช่างภาพส่วนตัวมานานเท่าไหร่แล้วคะ
อ๋อ
เออเออ
สักพักค่ะสักพักยังไม่นานมากค่ะ
สักพักหนึ่งเป็นไงนิสัยดีไหมคนนี้โอเคไหมประทับใจตรงไหน
อืม
โอ้ยตายละ
หน้าขาวเป็นผู้ชายหน้าขาวแล้วก็หน้าหน้าเกลี้ยง
ตอนนี้ไม่ต้องกลัวอะไรกลัวระวังตาม follow ไอ จี ระวังดีๆ
โอ้ยตาย
กดไลค์รอเลย
คนนี้อ่ะเขาน่ารักยังไงทำไมถึงสนิทกันมาจนทุกวันนี้ครับ
เอ่อก็
นิสัยเขาเป็นไงคนนี้
อืม
นิสัยน่ารักค่ะเป็นคนแบบว่า ชิวๆง่ายๆอย่างเงี้ย ค่ะ
take care ดูแลเราด
ใช่ค่ะ
ี
เขาก็เป็นเขาก็เป็นดาวของช่องสามนี่เซ็นสัญญาช่องสามนี่ใช่ปะ
ก็ ค่ะใช่ค่ะ
อ่าอุ้ย
เอ อ
อุ้ยตัวจริง
อืม
inside ด้วย
นางรู้เรื่อง
มีอะไรหรือเปล่าเคยไปดิวเลยเข้ามาหรือเปล่า ระวังนะ
ยอ
ไม่รู้แหละ
อย่าเอาความจริงมาพูดตรงนี้
ไม่รู้แหละระวังดีๆระวังดี
เออ
ก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่สนิทในตอนนี้เนาะ
ไม่
ๆครับ
ใช่แต่ว่าดูดูในรูปนี่เป็นสาวหวานแต่ว่ามีคนมาว่าเธอเป็นสาวเปรี้ยวจริงหรือเปล่า
น่ารัก
เออตกลงเปรี้ยวหรือหวาน
โอ้
เออ
เนาะสิ
ค่ะจริงๆจริงๆ
พริมเปรี้ยวหรือหวานมามา
จะเปรี้ยวหรือหวานหรือบูด
เปรี้ยวหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
จะบอกว่าเป็นผู้หญิงที่มีทุกอารมณ์ดีกว่า
อืม
เออ
ค่ะไปได้หมดจะหวานก็ได้เปรี้ยวก็ได้เท่ก็ได้แล้วแต่อารมณ์จริงๆค่ะในตู้
อืม
อืม
เสื้อผ้านี่คือแบบโอ้โหมึนมึน
จึงจะมีเสื้อผ้า
หลาย
มาก
หลายสไตล์เลย
แนว
ใช่ค่ะใช่
เอาเหรอถ้าเปรี้ยวสุดที่ขนาดไหนแต่งตัวยังไงนะ
ค่ะ โอ้ก็ไม่ไม่ได้เน้นโปนะแบบว่าพอให้เสียวใจนิด
อืม
เอ
นึง
อ๋อ
อ
โบใจเย็นโบใจเย็น
แม่
โบใจเย็น
ของขึ้นเลย
อยากจะเสียวใจเหลือเกิน
พี่ดิ
นั่งลงอย่างนี้
โอเค
หักห้ามจิตใจหน่อยหักห้ามฮึบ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 
ได้ ได้
อันนี้อันนี้จะแต่งงานแล้ว
ได้
ขนาดมันจะแต่งงานแล้วนะ
ไอ
ฮึบฮึบไหวไหม
พี่จะบวชประมาณต้นปีหน้านะ
บอ
ไม่ได้เดี๋ยวแฟนดูอยู่
ก็ถือว่าเป็นเพื่อนสนิท
ค่ะ
นะฮะแต่ว่ามีการกึกกึกกึกกักกักเล็กน้อยนะฮะ ทำธุรกิจนะจะทำธุรกิจมา
ค่ะตอนนี้กำลังจะทำอยู่กับกับเพื่อนที่พาเข้าวงการเนี่ยแหละค่ะ
อืม
อืมอ๋อ
กับกับพาวฟ้าเนี่ยค่ะใช่กำลังจะ
ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ทำกำลังกำลังจะทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่อยู่เป็น innerwear ของผู้หญิงอะค่ะมีชุดว่ายน้ำชุดนอนชุดชั้นใน
อืม อ๋ออ่ะมาถึงช่วงนี้คำถามที่ต้องขยี้หน่อยนะฮะเรื่อง
นี่ยังไม่ขยี้อีก
ขยี้นี้ไม่หนักใจเป็นเรื่องลี้ลับสุดสยองในกองละคร
เออ
ที่เคยมีประสบการณ์เจอมาหรือเรื่องลี้ลับ
อ๋อเพราะเล่นละครผีมาด้วย
ในชีวิตจริงก็ได้เออที่เคยเจอมามีไหม ตอบค่ะตอ
ถ้าถามว่ากลัวผีไหมอะกลัวค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าเคยเจอตอนเด็ก
ยังไงยังไง
เฮ้ย
ๆเอ่อ ช่วงปิดเทอมเคยไปนอนอยู่ในตู้เซฟของแบงค์ค่ะเพราะคุณแม่ทำงานที่แบงค์
ครับ
แล้วก็มันเป็นห้องเหมือนแบบอากาศไม่ถ่ายเทแล้วก็มืดๆเป็นแบบเซฟใหญ่ของแบงค์อะค่ะ
เออเออ เออเออ
ค่ะแล้วก็นอนอยู่สลึมสลือแล้วก็ข้างๆเนี่ยเป็นตู้เหล็กเก็บเอกสาร
เออเออ
แล้วก็เหมือนสลึมสลือเหมือนจะหลับกึ่งกับกึ่งหลับกึ่งตื่นเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เออมันก็มีเหมือนเป็นเงาเด็กอินเดียค่ะลำออกมา
เด็กอินเดีย
ใช่ลำออกมาอย่างนี้เลย
อุ้ย ดึงดึง พี่โบอย่าเล่นอย่าไปเล่นเดี๋ยวก็ตามไป
ก็
ถ้ามันมีทำนองแบบนี้มันจะไม่ค่อยน่ากลัว
เล่นไทยแต่มีเจอเด็ก
เหรอ
แล้วลำออก
เด็กแขก
แล้วไงเออแล้ว
มา
ใช่ค่ะลำออกมาแล้ว
ไง เราเรียกแม่ไหมวันนั้น
แล้วก็เรียกไม่ได้ส่งเสียงไม่ได้อยู่อย่างเงี้ย
อ้าว
ผีอำผีอำ
แล้วก็แบบแล้วก็แบบเออคล้ายๆผีอำแต่ว่าแบบแล้วก็แบบน้ำตาไหลอย่างนี้เลยเพราะว่ากลัวมากแล้วก็ท่องสวดมนต์ในใจท่องแบบท่องอะไรก็ได้ท่องไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสักพักมันก็แบบเริ่มคลาย
เออเออพี่ เออเขาก็หายไป เด็กหายไป
อ่าเด็กเด็กหายไปเพราะหนูหลับตาด้วยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะหนูก็ตะโกนเรียกแม่เรียกเสียงดังมากทุกคนวิ่งเข้ามาในตู้เซฟหมดอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออเออ เออเออ
ปรากฏว่าตรงนั้นอะตรงมันเป็นที่ของ
ที่อิสลามปะอะไรเนี่ย
ที่อิสลามใช่ค่ะ
อืม ที่
ใช่เป็น
อืม
อิสลาม
ที่อิสลามมาก่อน
จบการสนทนาตรงนี้นะฮะ
ครับผม สาขาไหนเดี๋ยวมาบอกกันหลังไมค์ด้วยจะได้ไม่ฝากตรงนู้น
น่ากลัว ถือว่าก็ก็ถือว่าเออเป็นครั้งแรกที่เราเจอ
ครับ
ใช่ค่ะ
ถือว่าโดนผีกี้ไปเรียบร้อยตอบเรียบร้อย
ครับผม
โอ้ย
นะฮะอ่ะ
แล้วยังมีของพรีเมียมจากแฮปปี้มาให้ด้วยนะฮะ
ขอบคุณแขกรับเชิญที่น่ารักของเรานะฮะนางเอกขอให้มีผลงานดีๆมาให้เราชมแบบต่อเนื่องเลยขอบคุณน้องพริมครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับกับโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ราชดำรินะครับติดตามตอนต่อไปได้นะครับทุกวันเสาร์เก้าโมงเช้ากับช่อง สาม เอส ดี ที่นี่นะครับกับรายการปากว่ามือถึ
ครับผม ปากว่ามือถึ งเอ
งถึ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 ง
โอ้
อถึง
ไม่ทันเขาไม่รู้เลยปากว่ามือถือแล้ว
ถึง
นี่ไง
มือมือถึงนะก็มาถึงที่พี่แล้วมาเจอกันใหม่กับรายการ
อ๋อ
ปากว่ามือถึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณพริมครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามนะฮะละครเรื่องนี้นะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมฮะ
ใช่
ดีมากค่ะหมดเวลาในเบรกนี้แล้วค่ะ
เดี๋ยวแค่ปิดเบรกก็ต้องแบบอะไรเนี่ยแล้วเดี๋ยวเจอกันนะฮะ
กันก่อน
ตุ๊ดตุ๊ด <laughs>
นี่ตุ๊ด